ดีใจด้วยนะมึง คิดไว้แล้วแหละว่ายังไงมึงต้องทำได้
แค่รอบซ้อมเองมึง อย่าเพิ่งท้อดิ
เฮ้ยโปกูว่างานเนี้ยมันยากแล้วอะดูนั่นดิออมตัวเต็งอันดับหนึ่งของมหาลัยกูได้ข่าวว่างานเนี้ยจะลงแข่งด้วยนะเว้ย
เชี่ยสถิติโคตรดี โคตรน่ากลัวเลยวะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม วิ่งดีกว่ารอบที่แล้วอีกนะเนี่ย
ขอบใจนะ กูยังไหวอยู่ แล้วมึงอะ
โคตรเหนื่อยเลยวะ แล้วทำไมมึงถึงอยากเข้าทีมชาติวะ
อืม เพราะว่ากูอยากได้อะไรก็ต้องได้มั้ง แล้วมึงอะ
ก็เพราะว่ากูไม่เคยแพ้ไง
เข้าที่ ระวัง ทำใจดีนะทุกคน ที่ออมไม่ได้แข่งในวันนี้ ก็เพราะว่า ออมก็เสียชีวิตจากการหมดสติในรถยนต์